ครับ โควิดล้วนๆใช่เราไม่น่าจะพูดเรื่องอื่นได้ครับ <laughs> ใช่ ได้ ครับ อือฮึ ครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อหัวข้ออย่างที่อย่างทุกครั้งมาหรือว่าเข้าเรื่องเลยก็อ่ะ หนึ่งกังขาสองสามอันนี้ค่ะหนูทำแผ่นมาใช่ไหมคะลูกโอเคได้ค่ะได้ค่ะ ได้ครับขอบคุณครับ เสียชื่อหมด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้เราคุยกันนะครับขออนุญาตสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการเทปที่แล้วเป็นเทปดังนั้นเราเจอกันสดๆแบบนี้ครั้งแรกสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่อาจารย์ด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอขึ้นปีใหม่ก็ลืมเลยใช่ไหม
อาจารย์สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> คุณผู้ชมต้องขอประทานโทษที่เข้าช้ากอล์ฟมาขับรถเพลินมากวันนี้รถไม่ติดไม่มีข้อเขาเรียกอะไรไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ
ว่ารถติด
ขับรถเพลินเปิดหน้าต่างอากาศก็ดีทีมงานโทรไปว่าพี่ก๊อฟอยู่ไหนแล้วใกล้ถึงแล้วครับ แล้วก็ไม่ไม่เร่งด้วยนะเออเราเข้าทุ่มครึ่งนะเอ้าทุ่มครึ่งเหรอคิดว่าสองทุ่มกราบขอประทานโทษอาจารย์อย่างเป็นทางการนะครับ
ไปเอาเรื่องการเปลี่ยนเวลามาจากตรงไหน
ไม่ก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องเปลี่ยนเวลาก็เหมือนอยู่ๆมันก็สองทุ่มแค่แค่นี้เองอาจารย์อ่ะเข้ามาเรื่องนี้อาจารย์ปีใหม่เป็นอย่างไรบ้างต้องบอกว่าเป็นการหยุดปีใหม่ที่หยุด
โอ้ยสุขสบายดีเพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลย แต่ว่าไม่ได้เกิดจากโควิดนะ
ครับ
เกิดจากความตั้งใจตั้งแต่แรกที่ไม่มีโควิดแล้วเป็นคนที่ชอบอยู่กรุงเทพตอนสงกรานต์และปีใหม่เพราะมันคือสวรรค์
อ่า ครับ อาจารย์จะพูดกับเราเสมอว่าช่วงเทศกาลเนี่ยอาจารย์จะชอบอยู่ในเมืองไม่ออกไปเจอผู้คนใดๆอยู่แล้วแล้วบวกกับปีนี้พอ คือหลายคนเนี่ยเขาเหมือนเขาต้องปรับตัวเพราะว่าช่วงปีใหม่เป็นช่วงเหมือนต้องออกไปเยี่ยมบ้านเอิกกระเริก
คนที่เขาเป็นคนที่ต้องไปนู่นไปนี่เขาต้องปรับตัวแต่พี่ไม่ต้องปรับ เพราะเป็นนิสัยพี่อยู่แล้ว
งั้นอาจ งั้นก็สบายไปปีปีใหม่
คือสงกรานต์กับปีใหม่พี่ชอบอยู่กรุงเทพไม่ชอบไปไหน
เป็นปีใหม่ที่สบายใจไหมอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นปีใหม่ที่มันคืออย่างนี้คุณผู้ชมก่อนจะข้ามปีใหม่เรายังมึนงงกับสถานการณ์โควิด
ด้วยพฤติกรรมของตัวเราเนี่ยเราสบายใจแต่ว่าฟังข่าวเรื่องโควิดแล้วเราก็อาจจะมีความวิตกกังวล
ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คิดก็คิดว่า หลังจากเราเดินทางปีใหม่คือกลับมาวันที่สี่วันจันทร์นั้นนะครับก็ก็กังวลใจว่าสถานการณ์มันน่าจะแบบ มันต้องแย่ลงอ่ะเพราะเราเหมือนเราเดินทางกันเหมือนกันอาจารย์คิดว่ากลับมาแล้วสถานการณ์มันไม่ได้แย่ลงขนาดนั้นหรือว่ามัน มันแย่ลงไหมอ่ะต้องถามอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขมันดูเหมือนจะแย่ลง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราดูวิธีการจัดการ
ครับ
แล้วก็ดูเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
พี่ว่า มันแย่กว่าของเก่าแต่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะแก้ไขไม่ได้นะคะ
อ่า
ประการแรกคือ
ครับ
เรารู้ที่มาที่ไป
ครับ
นะคนนี้ติดจากตลาดมหาชัยคนนี้ ติดจากไปบ่อนมาคนนี้ติดจากการไปบ่อนไก่คนนี้ติดจากการเที่ยวผับเที่ยวเธค
ครับ อ่า ครับ
เรารู้นะคะนี่ข้อที่หนึ่ง
ครับผม
ข้อที่สอง
ครับ
เรามีไทม์ไลน์ของคนที่ติด
อ่าครับ
นะคะแล้วเราก็จับคนซึ่ง สัมผัสใกล้ชิดเนี่ย มาตรวจหมดเรียกเป็นคนเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำนะคะ
อ่าเสี่ยงต่ำอ่า
เรามีการบริหารการจัดการโซนนิ่ง
ครับ
ว่าจังหวัดใดจะให้เป็นสีแดงที่ต้องมีการควบคุมการเข้าออก จังหวัดไหนจะเป็นสีส้มจังหวัดไหนจะเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการแบบนี้มันทำให้เราคิดว่าเราน่าจะผ่านพ้นมันไปได้
ครับ
จากตัวเลขที่สูงสูงตอนนี้ลงมาที่สองร้อยกว่าแล้ว
อ่าเริ่ม เริ่ม เริ่มแบบ
นะมันลงมาที่สองร้อยกว่าแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าคนเริ่มตระหนักว่าไอ้ตอนที่เราเป็นศูนย์มาหลายๆเดือนเนี่ย
เริ่มลงแล้ว ครับ
เราประมาทกาดตก
อา
นะคะทีนี้พอมาถึงจุดนี้ปั๊บเนี่ยพี่ว่าเราเอาคำว่า new normal กลับมาครับสังเกตไหม
ครับ
ช่วงที่เราเป็นศูนย์เนี่ยคำว่า new normal หายไปจากตลาด
อา หายไปเลย หายไปเลยใช่
นะครับไม่มีใครพูดถึง new normal แต่เวลานี้เนี่ยเราจะพูดถึง new normal เกิดขึ้นแล้วนะเราจะกลับมาไม่ประมาทกาดไม่ตกเราจะใส่หน้ากากกันมากขึ้นเราจะล้างมือด้วยเจลกันมากขึ้นเราจะรักษาดิสแทนกันมากขึ้นนะคะทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยหมอเขาก็สร้างแอปขึ้นมาอีกแอปหนึ่งร่วมกันกับกระทรวง
ครับ ครับ
ดี เอส นะคะก็คือหมอชนะนะฮะทีนี้ถามว่ามันต่างกันตรงไหน
ใช่ครับ ครับ
นะคะไทยชนะเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเราไปไหน
อา
นะคะแต่หมอชนะเนี่ยมันจะบอกว่าเราไปไหนและเราอยู่ใกล้กับคนที่เสี่ยงหรือเปล่าอย่างสมมติถ้าเกิดว่าก๊อปไปที่ศูนย์การค้า
แต่หมอชนะ
X
อา
และมีคนติดที่ศูนย์การค้า X
เขาจะเตือน
อันนั้นมันคือไทยชนะ
อา ว่าเราป
รู้แค่นั้นนะฮะ
เรารู้ว่าเราไปที่เดียวกัน
แต่ถ้าเป็นหมอชนะเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไปเนี่ยเขาอยู่ชั้นสี่แต่ก๊อฟอยู่ชั้นหก
ครับ ครับ
ก๊อฟก็จะเป็นคนเสี่ยงต่ำแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ชั้นสี่เขาไปร้านกอไก่แล้วก๊อฟก็เข้าไปที่ร้านกอไก่ด้วยก๊อฟก็จะเป็นคนเสี่ยงสูง
อา ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกอย่างนี้เนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากคนบางคนเนี่ย
ครับ ครับ
ไปที่อโคจร
อา
ดังนั้นเวลาสืบสวนสอบสวนโกหก
ใช่ ระหว่างที่พูดกันเนี่ยคนจะพูดเรื่อง ไทม์ไลน์กันเยอะ เพราะพอบอก ไทม์ไลน์ไปที่อโคจรมาก็จะโกหกกัน
ก็จะโกหกแต่ถ้าหมอชนะมันโกหกไม่ได้
ครับ อา
แต่ไม่จำเป็นต้องบอกไง
ครับ
ถูกไหมคือถ้าเราไม่มีหมอชนะเนี่ย
เราต้องบอกแล้วอา
เราต้องเล่า นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ถ้าเรามีแค่ไทยชนะเนี่ยเราต้องเล่าแต่ถ้าเรามีหมอชนะเราไม่ต้องเล่า
แอปจะบอกแล้ว
แอปมันจะบอกเอง
ครับ
นะคะว่าเราเข้าไปใกล้กับคนที่เขาเป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้หมอเนี่ยได้รู้ความจริงมากขึ้นนะคะ
อย่างที่อาจารย์บอกนะที่ขึ้นขึ้นอยู่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับแอปหมอชนะก็คือระบบเก็บข้อมูลการเดินทางของประชาชนนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็มีแบ่งสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีส้มเอาไว้ตามที่เห็นเลยสีเขียวเนี่ยเขาบอกสำหรับบุคคลความเสี่ยงต่ำอาจารย์เป็นคนที่ไม่มีอาการไม่ไม่มีบัตรเดินทางไปต่างประเทศหรือใกล้ชิดผู้มีความเสี่ยงในสิบสี่วันที่ผ่านมา
คือเราอยู่ห่างไง
คือเขาจะเขาจะแยกแยกย่อยให้ใช่
เหมือนอย่างก๊อฟอยู่ชั้นหกไล่คนติดอยู่ชั้นสี่อ่ะ
ใช่ก็คือเขียวเนี่ยปลอดภัยอย่างที่เราคุยกันเรื่องสีแหละเหลืองก็เตือนมาหน่อยส้มก็ใกล้แล้วแดงก็ที่สุดครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดเราใกล้ชิดกับเขา
ครับ
เช่น เราไปเทคที่เดียวกับเขา
อ่า
นั่งกินเหล้ากับเขา
แดงแน่ๆ
คุยกับเขาเต้นรำกับเขาอันนี้เราแดงกระแจ๋แหวเลย
ครับ เนี่ยเวลาขึ้นแดงเขาจะบอกว่าเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงเพราะมีทั้งอาการและมีประวัติใกล้ชิดกับผู้เสี่ยงใน สิบสี่ วันที่ผ่านมาเขาแนะนำให้ไปโรงพยาบาลก่อนไปตรวจก่อนอาจจะไม่เป็นก็ได้แต่คุณมีความเสี่ยงสูงให้ไปตรวจ
ใช่ นะฮะ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกอ้าวก็มีไทยชนะมันต้องมีหมอชนะไทยชนะแค่บอกว่าเราอยู่ที่เดียวกับเขา
อ่า แต่ในเมื่อ
แต่มันไม่ได้บอกระยะมันไม่ได้บอกความเกี่ยวพันถึงขนาดที่จะระบุว่าเราแดงเราส้มเราเหลืองเราเขียวแค่รู้ว่าอยู่ที่เดียวกัน
ครับ ที่สำคัญเนี่ยหมอชนะเนี่ยอัปเดตแบบ real time ด้วยดังนั้นเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคือเพื่อนก๊อฟคนหนึ่งเนี่ยเขาเขาเอ่อโหลดเตือนแล้วเตือนสองครั้งด้วยถ้าไม่อ่านเตือนสักพักหนึ่งแล้วเขาจะเตือนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ คือตอนนี้หลายคนก็จะโกรธ
ครับ
นะคะที่ บอกว่าถ้าไม่มีหมอชนะเนี่ยนะคะ แล้วก็โกหกนะคะก็จะมีการลงโทษหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าติดคุกบ้างโดนปรับบ้างหรือจะไม่รักษาให้บ้าง
ครับ
นะคะซึ่งหลายคนได้ยินแล้วโกรธ
ครับ
นะคะว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องให้ประชาชนมารับผิดชอบ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้อ่า
ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าเขาขอร้องให้เราทำ
ครับ
แล้วเราทำ
นะฮะ
มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ลอง
ทำไมเวลาเขาขอร้องให้ทำเราจะต้องโวยวายด้วยล่ะ หืม
คือก็ว่าหลายคนยังงงๆคือคือระหว่างนั้นเนี่ยมันมีความแบบ เปลี่ยนแปลงบ่อยหรือเปล่าอาจารย์ที่ยังไม่แน่ใจมันก็เลยเกิดการโวยวายกันเกิดขึ้น
คือเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อย
เชิญครับอาจารย์ครับ
ก๊อฟเขาเพิ่ม
อ่า
เพราะเขาเจอคนโกหก
อ่า
ผู้ชายหนีเมียไปนวดจะบอกไหม
ก็ไม่มีใครกล้าบอก
เออ
เอางี้ก็
แล้วคนไปเล่นการพนันเนี่ยบางคนน่ะ
เขาก็กลัวว่าอุ้ยฉันไม่เล่นการพนันเดี๋ยวตำรวจจับ
เออ หรือคนที่ไปมีอาชีพเป็นโสเภณีอ่ะ ที่หนีเข้ามาในช่องทางธรรมชาติเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาช่องทางปกติเพื่อรายงานการไปทำงานเป็นโสเภณีของเขาไหมล่ะ
ต้องยกบอกว่าถ้าเราพูดประเด็นนี้ต้องยกคำพูดของหมอทวีสินนะฮะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดอาจารย์ที่บอกว่า เอ่อขู่ประชาชนแหละตอนนั้นนะณวินาทีนั้นซึ่งตอนหลังเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณหมอก็ออกมาขอโทษและที่ใช้คำผิดใดๆแต่ตอนนั้นบอกว่าใครไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยถือว่ามีความผิดตามกฎหมายและมีหลายครั้งที่ไม่สามารถติดต่อในทำลายออกมาได้ก็จะโดนจับตอนนั้นที่พูดออกไปอย่างเงี้ยประชาชนก็แตกตื่นนิดหน่อยอาจารย์
ก็มันก็มีกฎหมายงั้นจริงๆเพื่อที่ทำให้บอกว่าอย่าโกหก
ครับ อ่า
คือถ้าเกิดเราทุกคนพูดความจริงไม่โกหก แอปหมอชนะก็ไม่ต้องเกิด
ตอนนั้นอาจารย์ ประชาชนก็มองว่ากำลังถูกกดดัน ให้ทำเรื่องที่เขามีสิทธิ์เลือกหรือไม่มีมีสิทธิ์เลือก
คุณมีสิทธิ์เลือก
ครับ
แต่หมอเขาก็มีสิทธิ์เรียกร้องว่าเขาเหนื่อยแล้วนะ
อ่า
ถูกไหม
ครับ
คือคุณยังพลาดไปนู่นไปนี่พี่ใช้คำว่าตะและตะแต่
อ่า
ถ้าเป็นพี่นะ
ครับ
พี่ไปกินลอดช่องวัดเจดที่สมุทรสาครมาแล้วมีเรื่องอย่างนี้นะพี่ไม่ไปไหนแล้ว
เราต้องอยู่สัก สิบสี่ วันก่อนเนอะ
เออพี่จะกักตัวสิบสี่วันเลย
อา
แล้ววัดอุณหภูมิเช้าเย็นด้วย
อาจารย์กำลังพูดเหมือนว่า
ทีนี้บางคนไปมาแล้วยังไปนู่นมานี่ไปนู่นไปนี่ไปกินข้าวไปร้องเพลงคาราโอเกะไปเที่ยวผับเที่ยวเธคไปดูหนังไปดูละครไปช้อปปิ้งมันคืออะไรก๊อฟ
ก็
ถ้าเราไม่เป็นอย่างนี้มันจำเป็นต้องมีหมอชนะไหมมันก็ไม่จำเป็น
ครับ
จิตสาธารณะเราอยู่ไหน
อา เนี่ยกำลัง
สำนึกเราอยู่ไหน
กำลังจะพูดว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่พอรู้ว่าต้องไป ไปในที่เสี่ยงมาแล้วหยุด บางคนก็ไม่หยุดด้วย
ก็ขนาดเป็นอย่างนี้เขายังจับคนไปเล่นการพนัน
ครับ
ฮะ
เนี่ยมัน มันก็เลยเกิดว่า เนี่ยแทนที่มาจับฉันว่าฉันไม่ลงแอปหมอชนะ บางทีฉันไม่มีสมาร์ทโฟน ไปไล่จับไอ้คนที่ไปแก้ ไปบ่อนขนของ
เขาก็จับ
อา
ไม่ใช่เขาไม่จับ
เพียงแต่เขายังไม่ได้มาเล่าให้ฟัง เขาก็ดำเนินการของเขาอยู่
ก็ถ้าเราดูข่าวนะเขาก็เพิ่งไปบุกบ่อนแล้วก็ได้คนมายี่สิบเอ็ดคน
ครับ อา
ถูกไหม
ถูกครับ
ไม่ใช่เขาไม่จับ
อืม
นี่ เราจับคนเดินถนนกับจับโจรนะอะไรจับยากกว่ากัน
จับโจรยากกว่าสิ โจรมันโจรมันมีวิธีหลบซ่อนตัวอย่างนั้นอย่างงี้
เออเพราะฉะนั้น เออแต่พวกเราเดินถนนธรรมดา
ใช่
เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นประชาชนคนธรรมดาเขาจึงเตือนเรา
อา
ไม่ใช่เขามาไล่จับเราเขาเตือนเราอย่าให้เราเป็นภาระเพิ่มขึ้น เรามีอีพวกที่ตะและแต่แต่เที่ยวผับเที่ยวเธคเป็นภาระแล้วใช่ไหม
ครับ
เรามีคนไปบ่อนไก่เป็นภาระแล้วใช่ไหม
อา
เรามีคนไปเล่นการพนันเป็นภาระแล้วใช่ไหม
ครับ
เรามีคนงานต่างด้าวที่ติดเชื้อเป็นภาระแล้วใช่ไหมแล้วเราคนธรรมดาจะเป็นภาระเพิ่มขึ้นทำไมอ่ะ
ครับ เนาะ ช่วยกันดีกว่า
เราช่วยลดภาระได้ไหมอ่ะ
อะ แต่คนธรรมดาหลายคนก็ยังพูดอยู่อีกว่า การแก้ปัญหาแบบเนี้ยของรัฐบาลเนี่ยกำลังเป็นเหมือนเรื่องวัวหายล้อมคอก คือให้เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยไปทำ ถ้าปิดไว้ตั้งแต่ต้นมันอาจจะไม่เกิดก็ได้อาจารย์
ก็มันเป็นศูนย์มาตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วถามว่าเขาอะ เตือนเราไหมว่าอย่าประมาทกาดอย่าตก
พูดตลอด
อ่าแต่ทีนี้มันไม่ใช่เรื่องประมาทอย่างเดียวเลยนะเป็นเรื่องชั่วเลยนะ
ครับ อะ อาจารย์บอกว่า ตอน ตอนที่เขาเตือนว่าอย่าประมาทเนี่ย คนไม่ประมาทก็รอดไป แต่ตอนนั้นเป็นเรื่องของคนชั่วแล้ว
เออ คือเราก็รู้พม่ากำลังติด
ครับ
แล้วทำไมเสือกไปเป็นนายหน้าเพื่อจะเอาเงินน่ะ
แหม อาจารย์ อาจารย์มีอารมณ์เลยว่า ถ้าเราแค่เราไม่ประมาทการไม่ตกเรายัง เรายังก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ นี่ยังชั่ว รู้ว่าเขาติดยังเอาเข้ามาอีก
ยังอยากได้เงินไงเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่ปล่อยเข้ามา
ครับ
นะไอ้นายหน้าที่จะเอาเงิน นายจ้างที่ยินดีจ้างเพราะมันถูกกว่าคนไทย
อืม
ชัวร์ไหม ฮะ แล้วขณะที่เรากำลังมีอย่างเงี้ยไปเล่นการพนัน
อ่า นี่อีกกลุ่มหนึ่งนะกลุ่ม
อ่า
กลุ่มอีพวกที่เอามานี่ก็รู้อยู่แล้วมีปัญหาก็จะเอาเข้ามา ไอ้กลุ่มหนึ่งรู้ว่าเขาระบาดต้องเข้าไปเจอ เอาเข้าบอลกันอีก
อ่าเข้าบ่อนกันอีก คนหนึ่งเนี่ยไปบ่อนแล้วติดนะ ไปเยี่ยมพ่อพ่อตายแล้วอะ
อ่า ใช่ มีข่าวข่าวหนึ่งที่เป็นคุณลุงอายุ แปดสิบ กว่า
ซึ่งตรงนี้พี่ขอเปรียบเทียบนะ
ครับ
ก๊อฟเรากำลังมีกองไฟสามกองใหญ่
มีกองอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
กองที่หนึ่งคือคนงานต่างชาติ
ครับ
นะคะที่จุดโดย นายหน้า
ครับ
เจ้าหน้าที่และนายจ้าง
ครับ
และมีคนงานเป็นฟืน
อา
โอเคไหม
ครับ
กองที่สอง
ครับผม
ก็คือบ่อน
บ่อน
โดยที่เรามีเจ้าของบ่อน เป็นคนจุด
ครับ
และเราก็มีคนเล่นเป็นฟืน
เป็นฟืน อา
นะคะ
กองที่ สาม ครับ
กองที่สามคือผับเทค
อา
ซึ่งเรามีเจ้าของเป็นคนจุด แล้วเราก็มีคนเที่ยวเนี่ย เป็นฟืน
ครับ
นะคะทีนี้พอไฟติดแล้วนะคะ คนที่ไปที่มหาชัยคนที่ไปที่ตลาดกุ้งอะไรต่างๆนั้นเนี่ย มันคือสะเก็ดไฟ
อา
นะคะมันคือสะเก็ดไฟ
ครับ
ขณะเดียวกัน คนที่ใกล้ชิด นะคะ กับคนที่ไปบ่อนก็คือสะเก็ดไฟ
ครับ อา
แล้วคนที่ใกล้ชิดคนที่ผับผับเทคก็คือสะเก็ดไฟ
ก็เป็นสะเก็ดไฟ
สะเก็ดไฟนี้กระเด็นไปที่ต่างๆนะคะ
อาทีนี้ก็
ถ้ากระเด็นไปโดนกิ่งไม้สดๆมันก็ไม่ติด
มันก็จะไม่ติดอา
นะคะแต่ ถ้ามีคนแก่อยู่ที่บ้านล่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นกิ่งไม้แห้งอา
นั่นคือใบไม้แห้ง
อา
สะเก็ดไฟโดนมันติด แล้วถ้ายิ่งเป็นคนแก่ที่มีโรคเรื้อรังมีเบาหวานมีมะเร็ง
พร้อมติดไฟที่สุด
อันนั้นเนี่ยคือผ้าชุบน้ำมันเลยค่ะ
อา
คือผ้าชุบน้ำมัน สะเก็ดไฟไปโดนมันก็ลุกทันทีเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
เราต้องเอาโทษ คนที่เป็นคนจุดไฟ
ครับ
และเราจะช่วยรักษาคนที่เป็นฟืน แต่พอรักษาหายแล้วเราก็ต้องเอาโทษฟืนเหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันเราต้องขอร้องสะเก็ดไฟอย่าเที่ยวกระเด็นเพ่นพ่าน
ครับ อะฮะ
เพราะเราไม่รู้ว่าคุณกระเด็นไปแล้วคุณจะเจอกิ่งไม้สดหรือคุณจะกินเจอใบไม้แห้งหรือคุณจะเจอผ้าชุบน้ำมัน
ครับ
ถ้าเรายุติสะเก็ดไฟได้
อะฮะ
นะเพราะตอนนี้พี่เชื่อว่า
ครับ
นะ คนจุดไฟหลายคนไม่กล้าละ
เริ่ม เริ่มแล้วเริ่มหยุดแล้ว
นอกจากถ้าชั่วจริงๆ
เริ่มหยุดแล้ว
นะ คนที่เป็นฟืนก็จะไม่ยอมเข้าไปอยู่ในกองไฟละ มันก็จะชะลอสิ่งเหล่านี้ได้ แต่สิ่งสำคัญคือสะเก็ดไฟ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าคนที่เป็นสะเก็ดไฟก็คือคนที่มีความสุ่มเสี่ยงขั้นที่สองขั้นที่สามนี่แหละ
ที่ไปอยู่ใกล้กับเขามา
อ่า น่าห่วง
อยู่บ้านสิจ๊ะอย่าเที่ยวกระเด็นเซนซ่านไปตรงนั้นตรงนี้
เนี่ยเป็นคำถามที่เราจะถามว่าตอนนี้ไฟมันก็มีหลายกองมันก็เริ่มลุกไปแล้ว เราจะดับอย่างไร
สะเก็ดไฟอยู่กับที่ค่ะ
นี่ฮะ คำตอบของอาจารย์คือช่วงนี้เขาไม่ได้สั่งล็อกดาวน์ไม่ได้สั่งกักตัวไม่ได้สั่งอะไร ถ้าเราคิดว่าเราใช่เราอยู่กับที่
ถ้าเราคิดว่าเป็นสะเก็ดไฟเราก็อย่าเพ่นพ่าน
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าเรากระเด็นไปตรงนู้นตรงนี้ เราจะเจอกิ่งไม้สดหรือเราเจอใบไม้แห้งหรือเราเจอผ้าชุบน้ำมัน
ซึ่งจริงๆนะยิ่งถ้าเกิดเราเป็นผู้ทำเรื่องนี้ไปให้พ่อแม่เราคนสูงอายุเราที่เรารัก
พ่อแม่เรานะผ้าชุบน้ำมันนะ
ใช่เสียชีวิตเราจะยิ่งเสียใจหนักขึ้นอีกนะครับ
เออ
ดังนั้นอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเราคิดว่าเราเป็นสะเก็ดไฟก็คือผู้ที่เผอิญไปมีความเสี่ยงแต่ยังไม่รู้ตัวเนี่ยว่าเป็นหรือไม่เป็นถ้าเราหยุดอยู่บ้านสิบสี่วันมันจะเป็นการช่วยได้
ซึ่งพี่ว่าตอนนี้
ครับ
นะคะเมื่อเราเห็นจำนวนตัวเลข
ครับ
วันละสามร้อย ห้าร้อยเนี่ยเราเริ่มรู้สึกตัวนะคะสะเก็ดไฟเนี่ยยังคงมีอยู่บ้างแต่เชื่อว่าน้อยลง
ครับ
ความกระเด็นเซนซ่านของสะเก็ดไฟน้อยลงเมื่อไหร่ จำนวนคนติดก็จะลดลงนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่เลขสามหลัก
ครับ
กลายเป็นเลขสองละ
ครับ
จากที่เคยเป็นแปดร้อยห้าร้อย
อ๋อใช่
หกร้อยตอนนี้เป็นเลขสอง เราต้องถึงวันที่เป็นเลขสองหลักจนได้นะคะแต่อย่างไรก็ตาม
ครับ
ก๊อฟ ถ้าหากว่า เจอตัวเลขสูง
ครับ
แต่รู้ได้ว่าตัวเลขเหล่านั้นมาจากอะไรไม่น่าตกใจนะ
อ่าก็คือต่อให้ตัวเลขสูงอย่างไรเรารู้ที่มาที่ไปเราจะสามารถป้องกันและโอบล้อมไว้ได้
อ่าสมมติว่า คนพม่าเขาอยู่ด้วยกันที่หอพัก
ครับ
แล้วเราเริ่มตรวจคนในหอพักเยอะขึ้น
ครับ เลขมันต้องสูง
เราได้ตัวเลขสูงขึ้น
ใช่เพราะเรา
แต่เราก็รู้ว่านี่คือพม่าที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
มันก็ไม่น่าตกใจอะไรนะ
อ่า
หรือเราไปเจอในบ่อน
ครับ
สามสิบสี่สิบคน แต่เราก็รู้ก็เพราะเขามาบ่อนนี้ มันก็ไม่น่ากลัวคือกลองไฟไม่น่ากลัวเท่าสะเก็ดไฟพี่บอกได้เลย
อ่า ย้ำอีกทีหนึ่งว่าอาจารย์เปรียบเทียบผู้ที่มีความเข้าไปมีส่วน รอบๆนี่แหละน่ากลัวที่สุดดังนั้น
คือสะเก็ดไฟนี่ไม่รู้ตัว
ครับ
แต่ฟืนน่ะรู้ตัว ฉันไปเล่นพนันมาฉันคือฟืน
ฉันรู้แล้วฉันเข้าแน่ๆดังนั้นฉันไปหาหมอเลย
ส่วนไอ้เจ้าของบ่อนน่ะคือคนจุดไฟตอนนี้มันเริ่มกลัวมันไม่จุดแล้วนะ
อ่า อ่า
มันขนวัตถุอุปกรณ์ไปไฟในโกดงโกดังอะไรต่างๆนี่แปลว่ามันหยุดจุดไฟ
เอาไปทิ้งบางทีอ่าไม่รู้เรื่องละอ่า ครับ ส่วนอีกคนที่เคยเข้าไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ถ้ารู้ว่าเราเข้าไปเล่นแน่ๆไปหาหมอเลยเพื่อให้ตรวจ
นะคะ อ่า
เขาจะได้จัด
คือเราต้องเป็นฟืนให้คนเข้าไปดับอย่าทำตัวเป็น เป็นไอ้ไฟสุมขอน
อ่ะ
นะคะซึ่งเมื่อได้ออกซิเจนพัดมาเมื่อไหร่มันเป็นทันที
มันก็ ส่วนคนที่อยู่ในอีก step หนึ่งเช่นเป็นภรรยาเป็นลูกที่เคยอาจจะต้อง กักตัวหน่อยดูอาการหน่อย
นี่ไงอีพวกสะเก็ดไฟอย่าเที่ยวกระเด็นเซนซ่าน
สะเก็ดไฟใช่ ฉันเคยอยู่ใกล้แล้วยังไปตลาดอะไรเงี้ยมันก็จะ
นะฮะ
<sighs>
คือออน